วัตศุสัพพมังคกลังใจอิศสัพเทวตาสภพุทายิภะ สัพพะพุทธาลุคาเวนะสัพพธมาลุคาเวนสัพพะสังฆาลุคาเวนะสัพพะปุถุสีรักบงคุติ ข้าพุทธาลุคาเวนะสัพพธรรมานุคาเวนะสัพพสังฆานุคาเวนะสัาโกฏีพระอง วัตอุสัพพมังกาลังไสัพสะเตาสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังขานุภาเวนะสัาพปกีพระวังอินินาปุญญะรรมนะออปัชายาปนตาตาไจริยปัาจงมาทาพาจนยะกัสิยะมังสิโยตันเจมาลาจังพิาวันตาลาติจังธรมะมาังินคจัตุโลกัาจเั เทวดาสัพพุทธานุภารเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภารเวนะสัททาวุทีพระองค์ทุกทน สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพะสังขานุภาเวนะสัาพะปกิภะอขนิปุติ